สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวหนังที่ไปดูมา วันนี้จะรีวิวหนังเรื่อง AVATAR 2 The Day of Water วิถีแห่งสายน้ำ ก็ ถ้าใครดูภาคแรกแล้วก็จะจำได้ว่า ในเรื่องมันก็คล้ายๆกัน มีมนุษย์ บุกมาดาวพันดอร่า ก่อตั้งอาณานิคมแล้วก็อยากได้ แร่ธาตุของเขาเขาไม่ให้ก็ สู้รบกัน ภาคนี้ก็คล้ายๆกันเริ่มจากที่มนุษย์กลับมาดาวพันดอร่าอีก แต่คราวนี้ไม่ได้มาเอาอะไร เหมือนจะมาอยู่มากกว่าเพราะว่ามีการสร้างอุปกรณ์ ที่ใช้ในการปรับสภาพแวดล้อมปรับสภาพอากาศ เพื่อให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ปัญหาคือ ไอ้เจคซัลลี่เนี่ย ตำแหน่งก็เป็นโทรุมัตโต เหมือนเป็นผู้นำของเผ่าโอมาติกายา แล้วก็เป็นผู้นำในการ บุกโจมตี ตัดกำลังปล้นรถไฟของพวกมนุษย์ ที่จะมาตั้งอาณานิคมในเนี้ย ไม่ให้สามารถดำเนินการได้ตามปกติ ก็ เลยเป็นเป้าของมนุษย์ ที่จะต้องถูกกำจัดไป ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการ ฟื้นคืนชีพให้กับ ผู้พันไมคอลิก ที่ไม่รู้ว่า เอาจิตวิญญาณมาใส่ร่างอวตารได้ไง แต่ก็โอเคฟื้นแล้ว แล้วก็จะมี บอกว่า มีเด็กคนหนึ่ง มันไม่สามารถเข้าในเครื่องตู้ไคโอได้ตู้ไคโอคือเครื่องจำศีลน่ะกลับไปโลกอ่ะก็เลยต้องถูกเลี้ยงบน ดาวนี้อยู่ในอาณานิคมนี้ ไอเด็กคนนี้ชื่อสไปซ์มันก็ไปเล่นกับ ลูกๆของเจคซัลลี่กับเนริตี้ จนสนิทกันเหมือนว่าไอ้สไปซ์เนี่ยจะชอบลูกสาวของเจคซัลลี่คนหนึ่งด้วยที่ชื่อคิรีอ่ะ คิรีเนี่ย ไม่ใช่เด็กธรรมดา เหมือนจะเป็นเด็กที่เกิดจากด็อกเตอร์เกรซอ่ะ ในภาคที่แล้วอ่ะ ที่ตายไปตอนจบของภาคอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าท้องได้ยังไง เหมือนเทพเอวาเนี่ยพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยจะให้กำเนิด เด็กในท้องของร่างอวตารของดร.เกรซเนี่ย แล้วก็เป็น เด็กคนเนี้ยชีคิรีเนี่ย เจคซัลลี่ก็เอามาเลี้ยง แล้วก็เลี้ยง เป็นลูกเลยให้โตมาด้วยกันแล้วก็มีไอเด็กสไปซ์นี่ด้วย มันก็เล่นมาด้วยกัน ความซนของ แก๊งเนี้ย ดูไปดูมามันก็เหมือน เด็กอเมริกันทั่วไปคือ อยากผจญภัยอยากท้าทายอยากพิสูจน์ตัวเอง สไตล์เด็กอเมริกันเลย ก็พากันไปเจอเรื่องเดือดร้อนเพราะไปเจอกับไอ้กลุ่ม ของผู้พันเนี่ยที่กำลังลาดตระเวนเนี่ยเจอเขาพอดีและผู้พันเนี่ยมันก็มีความแค้นในตัวแจ็คซัลลี่อยู่แล้วด้วย มันก็ ดูปุ๊บมันรู้เลยเป็นลูกของแจ็คซัลลี่แน่นอน มันก็เลยจับเลยแล้วก็ รอเหมือนว่ารู้ว่าพระเอกต้องมาช่วยอ่ะแล้วก็ ไฟกัน ปะทะกันยกแรก จน ในสุดพระเอกก็ช่วยลูกออกมาได้ พระเอกก็รู้ว่า เดี๋ยว ไอ้ผู้พันกลับมาเนี่ย มันต้องมาล่าเราแน่ไม่อยากให้เผ่าเดือดร้อน ก็ เลยพาครอบครัวหนี ให้ตำแหน่งกับ คนอื่นในเผ่าไปแล้วก็พาครอบครัวหนีไปเจอกับเผ่าอีกเผ่าหนึ่งเป็นเผ่าน้ำ ชื่อเผ่าแมคคายีน่า แรกๆเผ่าแมคคายีน่าก็ไม่ต้อนรับหรอก เหมือนเมียของผู้นำเผ่าอ่ะชื่อโรนาวอ่ะ เหมือนเป็นแม่หมอของเผ่านี้เหมือนกัน จะพอเดาได้ว่าพระเอกน่าจะพาเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้อนรับเข้ามาเผ่า สอนวิธีการใช้ชีวิตสอนวิธีการ ดำรงชีวิตอยู่กับน้ำอะไรพวกเนี้ย อ๋อแล้วก็เล่าย้อนนิดนึงตอนที่ปะทะกับกลุ่มของ ผู้พันไมค์โคลิกเนี่ย ไอเด็กสไปซ์เนี่ยโดนจับได้ โดนจับกลับไป ในศูนย์อ่ะในแลบอ่ะแล้วก็ถูกบังคับให้บอกว่าพระเอกอยู่ไหน แรกๆก็ไม่ยอมบอกหรอกแต่โดนทรมาน ใช้ไม้อ่อนไม้แข็งจนสุดท้ายยอมให้ความร่วมมือ แล้วก็พาไอ้ผู้พันเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตแบบชาวนาวีแท้ๆวิธีพูดวิธีขี่ไอ้ตัวอีการ ตัดมาที่พระเอกมันก็ ใช้ชีวิตไปเนาะ ลูกๆก็มีกระทบกระทั่งกับลูกหัวหน้าเผ่าเหมือนสไตล์เด็กอเมริกันเลย จนมันทำให้ไอ้ลูกของพระเอกคนหนึ่งเนี่ยชื่อ โลอักเนี่ย เป็นลูกชายคนเล็ก ไปเจอกับ เหมือนเป็นสัตว์ท้องถิ่นอ่ะ มันชื่อว่า โทคูน เป็นชื่อสายพันธุ์แต่ไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าพญาคาร มันเหมือนถูกในเทศจากเผ่ามา ไอลูกของพระเอกก็สนิทกัน แล้วก็เล่นกันอะไรกัน แล้วก็ แล้วก็ลูกสาวของพระเอกคนหนึ่งชื่อคิริอ่ะ เหมือนเขาจะสื่อสารกับ เทพเอวาได้นะ เหมือนความพิเศษอะไรสักอย่างอ่ะน่าจะผลมาจากการที่ฟื้น ที่กำเนิดมาในท้องของดร.เกตอ่ะ ไอการที่สื่อสารกับเทพเอวาได้เนี่ยทำให้ คิริเนี่ยสลบไปแล้วก็พระเอกต้องไปตามเพื่อนมาที่เป็นหมอมาช่วยดูอาการ รักษาไม่หายนางเอกก็เลยไปตาม โลนานที่เป็นแม่หมอของเผ่านี้มาช่วย แต่การที่เพื่อนของพระเอกมาเนี่ยมันขับฮอมาใช่ไหม ไอ้มนุษย์ก็เลย จับสัญญาณฮอเนี่ยได้มันก็เลยสืบ ว่ามาจากไหน สืบไปสืบมามันรู้ว่าออกมาจากไอ้เกาะหมู่เกาะเนี่ยที่พระเอกหนีมาซ่อนตัวตอนแรกก็ไม่รู้ว่าพระเอกอยู่ มันก็เลยเดาสุ่มไอ้ผู้พันเนี่ยมันก็ฉลาดนะมันก็เดาสุ่ม แล้วก็ พากันมา ตอนแรกไอ้ผู้พันเนี่ยมันก็ใช้วิธีบังคับพวกชาวเกาะ ชาวเผ่าเนี่ยที่อยู่ บริเวณเนี้ยบังคับให้เผยที่ซ่อนของพระเอก ไอ้พวกชาวเผ่านี้ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าพระเอก อยู่ที่นี้เพราะว่าเผ่าพระเอกอะมันเป็นเผ่าป่าไง แต่เผ่าเนี่ยมันเป็นเผ่าน้ำมันมือมันใหญ่มือเป็นคีบมีแค่4 นิ้ว มีหางเป็นพายด้วย แต่พระเอกมันเป็นชาวป่าไงมันไม่เหมือนกัน ก็บังคับให้พวกชาวน้ำเนี่ยบอก แต่บังคับไม่ได้ ก็เลยไปหาคนกลุ่มหนึ่งไอ้คนกลุ่มเนี้ยมันเป็นพวกล่าโทคูนเหมือนพวกล่าปลาวาฬอ่ะ มันตอนแรกมันก็ไม่ยอมเหมือนจะไม่ยอมให้ความร่วมมือหรอก แต่สุดท้ายก็ร่วมมือกันไอ้โทคูนพวกนี้เหมือนจะมีสายสัมพันธ์กับพวกชาวน้ำชาว แมคคายีน่าเนี่ย ลึกซึ้งมากๆ พอโทคูนพวกนี้โดนล่า เผ่าแมคคายีน่าก็เหมือนจะมา ล้างแค้นให้แต่พระเอกก็ปามไปว่า เราเป็นแค่ ชาวเผ่าอ่ะเรา อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเราก็สู้ไม่ได้มีแค่หอกธนูเงี้ยมันมีปืนมี ระเบิดมีอะไร ให้ใจเย็นก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ดันเกิดเรื่องอีกลูกของพระเอกเนี่ย มันสนิทกับโทคูนตัวนึงที่ชื่อพยาคารใช่ไหม แล้วโทคูนที่ชื่อพยาคารตัวเนี้ยมันโดนยิงเครื่อง ไอ้ส่งสัญญาณ ทำให้มันต้องหนีไอ้ลูกของพระเอกก็ตามไปช่วยกัน จน ไอ้พวกมนุษย์อะมาถึง มันก็ออกล่า ลูกๆของพระเอกเพราะมันจำได้ ลูกของพระเอกก็ ติดต่อไปที่พระเอกอีกว่าโดน จับงี้พระเอกก็จะมาช่วย พอพระเอกจะมาช่วยไอ้เผ่าแมคคีน่าก็มาช่วยเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งในนั้นน่ะมีลูกของเผ่านี้ด้วยโดนจับเหมือนกัน ไอ้ผู้พันก็ใช้แผนเดิมคือจับลูกพระเอกไว้ล่อพระเอกออกมาพระเอกก็มาจะมาช่วยลูก แต่ไอ้ตัวโทคูที่ชื่อพยาคารเนี่ย มัน สนิทกับไอ้ลูกของพระเอกใช่ไหมลูกคนเล็กอะลูกชายคนเล็กอะ มันก็มาช่วย มันก็เลยเปิดช่องให้พระเอกได้โจมตีไอ้พวกมนุษย์เนี่ย พวกเผ่ามาคีน่าที่มารออยู่เนี่ยก็ ช่วยโจมตีด้วยเพราะว่าลูกของ หัวหน้าเผ่าก็โดนจับใช่ไหมก็ช่วยจนช่วยกันมาได้ แต่ว่าลูกชายคนโตของพระเอกเนี่ยชื่อนิสยามเนี่ยตาย พระเอกนางเอกก็แค้นมากแล้วไอ้ผู้พันเนี่ยก็ดันจับลูกของพระเอกไว้อีกเพราะว่าสู้กันตอนแรกสู้ไปสู้มา ลูกของพระเอกโดนจับได้ ก็ไปช่วยลูกเขาอีกจนสุดท้ายเอาชนะผู้พันกับมนุษย์ได้ แล้วพระเอกก็พาลูกๆกลับมาที่เผ่า เหมือนพระเอกจะขอ ย้ายไปอีกแล้วเพราะว่าไม่อยากสร้างความร้อนให้เผ่าแต่หัวหน้าเผ่าอ่ะบอกให้อยู่ต่อเพราะเหมือนว่าจะรับพระเอกไปเป็นส่วนหนึ่งในเผ่าแล้ว เหมือนยอมรับแล้วอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วหนังก็เล่าว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยไปที่ต้นไม้แห่งชีวิตไปติดต่อเทพเอวา เหมือนจะไปดูความทรงจำเกี่ยวกับลูกชายตอนเด็กอะเนาะ เพื่อให้รู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ในอีก โลกหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยหิวใจตัวเองอะ แล้วหนังก็จบตรงนี้ไป ภาพรวมก็ถือว่าสนุกดีนะ ภาพสวย ได้เห็น แพนโดล่าในมุมที่กว้างขึ้น มี ท้องทะเลมีภูเขา มีโลกใต้ทะเล มีสัตว์แปลกๆดูยิ่งใหญ่อลังการนะ ฉากตอนคืนก็สวย อาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อีกเรื่องที่ชอบก็ เทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยพวกหุ่นยนต์หุ่นใต้น้ำเรือ ถึงมันจะดูไก่กาไปหน่อยแต่มันก็เป็น ดีไซน์ออกมาดี แปลกตาดีชอบ ส่วนตัวละครฝั่งมนุษย์เนี่ย ดูเหมือนตัวประกอบมากกว่า ทำให้เรื่องมันสมบูรณ์ขึ้น มีที่มาที่ไป ส่วนตัวอวตารของผู้พันไมคอลิกเนี่ย มันดูเหี้ยมน้อยไปหน่อย ดูเด็กกว่าพระเอกอีก ไม่เหมือนไอตอนเป็นคนเนี่ย โคตรโหดเลย ภาคนี้ดูหล่อหล่อไปหน่อยนึง ยิ่งตอนเวลายิ้มนะยิ้มหล่อเลย มีความเป็นทหารทักษะการต่อสู้พูดจาเหน็บแนมพูดจาสไตล์ทหารเลยอะเหมือนในหนังที่เราดูได้หลายเรื่องอะ บู๊เก่งใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เก่ง วางแผนเก่ง ตอนพระเอกกับครอบครัวจนมุมได้ก็คิดว่าอยู่แล้วว่าน่าจะไม่ตายอ่ะเพราะว่าถ้าดึงกลับมาเล่นภาค2ได้น่าจะมี บทต่อในภาค3อย่างน้อยก็ภาค3อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงในฝั่งพระเอกบ้าง ฝั่งพระเอก พระเอกอะไม่อยาก ไม่เหมือนจะไม่อยากที่จะ ไปรบเอาลูกเมียไปเสี่ยงแต่นางเอกเนี่ย จะไฟกับไอ้กลุ่มมนุษย์นี่ให้ได้พระเอกก็ต้องคอยปรามคอยเตือนสติให้ใจเย็นใจเย็น ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ ลูกๆของพระเอกเนี่ยต่างคนก็ต่าง มี เอกลักษณ์ส่วนตัวอย่างคิริเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่า สามารถติดต่อกับเทพเอวาได้ก็ มันจะมีอะไรพิเศษอยู่ในตัว ส่วนลูกชายสองคนของพระเอกนี่ คนโตก็พยายามจะ เป็นมีพ่อแบบอย่างเนาะ อยากจะเป็นเหมือนพ่อให้ได้อย่างเงี้ย ส่วนไอ้ลูกชายคนเล็กก็ อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากจะให้พ่อยอมรับ ขณะที่ฝั่งของเผ่าแมคคายีน่าเนี่ยก็มีไอ้ลูกชายหัวร้อนเหมือนกัน ก็ต่อยกับลูกชายพระเอกอ่ะมีเรื่องกันสุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็พาให้ไปเจอไอ้ตัว พญาคารอ่ะ ส่วนไอ้เด็กที่ชื่อสไปซ์เนี่ยนะ ก็ ดูมาตั้งแต่แรก ก็เหมือนจะสนิทเหมือนจะเป็นคนดี แต่ว่าไม่รู้ว่าคิดอะไรนะเพราะมันมีฉากหนึ่งที่ว่า ไอ้มันลงไปช่วยผู้พันใต้น้ำมันเหมือนตอนแรกเหมือนมันจะทิ้งแล้วล่ะเหมือนมันจะไม่ช่วยแล้วล่ะจะปล่อยแล้วล่ะ แต่ไม่รู้อะไรดลใจมันยังด่าตัวเองเลย อะไรเงี้ยก็เลยไปช่วยขึ้นมาแล้วก็ไอ้ผู้พันเนี่ยบอกว่าให้กลับไปด้วยกัน เหมือนมันจะรู้ว่าไอ้นี่เป็นลูกมันอะ แต่ไอ้สไปซ์นี่ก็ไม่ไปกลับไปอยู่ของพระเอกเหมือนไอ้เด็กนี่จะชอบ ลูกสาวพระเอกนะอีคิรีเนี่ย คือเราดูรู้อะเหมือนที่ศรีระยาลูกสาวของเผ่า แมคคายีน่าเนี่ย จะชอบลูกชายคนเล็กของพระเอก แล้วก็มี moment นิดหน่อยให้เรารู้และดูรู้อ่ะ นั่นแหละ แต่ไอ้สไปซ์เนี่ย มุมมองส่วนตัวนะ ไม่ต้องมีก็ได้ คือจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ ชาวนาวีเนี่ย น่าจะเล่าในแบบอื่นมากกว่าไม่น่าจะเล่าในแนวแบบ เมาคีลูกหมาป่านะ มันดู เดาทางง่ายอ่ะ แต่ถึงจะไม่ชอบแต่ก็ทำให้พอเดาได้ว่า ไอเด็กสไปซ์เนี่ยน่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฝั่งพระเอกกับไอ ผู้พันไมล์โคลิกเนี่ย เพราะว่า ไอเด็กสไปซ์นี่กับผู้พันเนี่ยมันก็เหมือนจะมี moment อะไรด้วยกัน ขี่ตัวอีการด้วยกันแล้วก็สอนพูด ภาษาชาวนาวีพูดแบบสไตล์ชาว นาวีอะไรเงี้ย ถ้าให้เดา ภาคต่อไปคาดว่าไอ้ผู้พันเนี่ย ไม่น่าจะร้ายซะทีเดียว เพราะถึงปากมันจะไม่ยอมรับแต่ดูแล้วมันก็รู้สึก รักใคร่ในตัวไอ้เด็กสไปซ์นี่เหมือน คือมันรู้เป็นลูกอ่ะมันรู้เป็นลูกแต่ถึงปากจะบอกว่า คนละสายพันธุ์กันไม่ใช่ลูกมันแต่พอ เกิดเหตุการณ์ตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า ไอ้ผู้พันเนี่ยมันก็ รักลูกมันอ่ะ ก็เลยคิดว่าภาคต่อไปเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่ทำให้ผู้พันเนี่ย อาจจะไม่ได้ เอาเป็นเอาตายพระเอกซะทีเดียว พอถึงตรงนี้แล้วถ้าถามว่าภาคหน้า อยากเห็นอะไรก็ อยากเห็น Location คือเราเห็นแล้วแหละว่าแพนโดล่ามีอะไรบ้าง บนบกในป่าในน้ำ มีภูเขาลอยฟ้าใช่ไหม เราได้เห็น ภูมิประเทศของดาวแพนโดล่ามาสองภาคแล้ว ภาคต่อไปอยากเห็น ฉากบู๊หรือว่าการต่อสู้ที่ว่าในมุมที่กว้างขึ้น คือเหมือน อ่ะ มนุษย์ ร้ายก็คือร้ายเลย ตอนนี้รู้แล้วมนุษย์ร้ายแล้ว ฝั่งพระเอกก็ต้องปกป้องดาวตัวเอง แต่ถ้าจะมาตั้งรับรอเขาบุกมาแล้ว ตีโต้กลับอยู่เงี้ย มันก็จะจำเจกับภาคหนึ่งภาคสองใช่ไหม อยากเห็นพระเอก ไปบู๊ กับฝั่งมนุษย์ที่ นิคมของมนุษย์บ้างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ พัฒนาศักยภาพตัวเองจนสามารถขึ้นไป บนอวกาศได้เลยอะไรเงี้ย ให้เห็นสเกลที่มันกว้างขึ้นน่ะ ส่วนภาพรวมอื่นก็ไม่มีอะไร ความประทับใจ ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับฉากกับความตื่นตาความอลังการของ ตัวละครพวก ปลาพวกอะไรมากกว่า ฉากบู๊อะไรเงี้ยหรือว่า อุปกรณ์ไฮเทคของพวกฝั่งมนุษย์อะ ภาคที่3อยากจะให้มันมีแบบเนี้ยแต่มากมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนเรา ประทับใจภาคหนึ่งภาคสองมาแล้วเราอยากเห็นภาคสามให้มากขึ้นอีกอะ ถ้าจะให้คะแนนก็ น่าจะอยู่เหมือนที่คนอื่นให้กันอะ 8.5 7 อะไรเงี้ย 7.5 8.5 ประมาณเนี้ย ตัดเรื่อง ความแบบ ชาวนาวีหรือว่าชาวเพนโดล่าเนี่ยมันเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมมันไม่น่าจะมีความรู้สึกแบบ มนุษย์ ความเป็นอเมริกันการพูดกันจาอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าใช้ บทแบบเนี้ยมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าสื่อสารได้ง่ายกว่าความหัวร้อนของเด็ก วัยรุ่นความอยากรู้อยากเห็นความ อยากผจญภัยอะไรพวกเนี้ย มันคือสไตล์ มนุษย์เลย แต่ว่าแค่เล่าผ่านมุมมองของคนที่เป็น ที่ไม่ใช่มนุษย์อะที่เป็นพวกชาวแมนดาร่าพวกชาวนาวีพวกเนี้ย แต่ก็ดูก็เหมือนกันอะเผ่านี้ เผ่าเมคาจิน่าเผ่า โอมาติกายาก็จะมีอย่างเงี้ยคือ ลูกหัวขบถหน่อยๆ อยากพิสูจน์ตัวเองเงี้ย ดูเป็นแบบชีวิตวัยรุ่นอเมริกาแท้ๆเลย แต่ก็ เสพง่ายดีดูง่ายดีเข้าใจง่ายดีก็นั่นแหละ เต็มที่8ให้8ครับก็ขอ จบการรีวิว spoil นิดๆกับหนังเรื่อง AVATAR 2 The Day of Water ไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังนะครับสวัสดีครับ